New Yamaha NMAX สองพันยี่สิบสาม สีใหม่เลย สี Dew Blue ขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ วาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ วาล์วเปิดโลกก็เปลี่ยนนะ ไฟหน้าและไฟท้าย Full แอล อี ดี มีไฟฉุกเฉินมาให้ด้วย หน้าจอ Full Digital กุญแจ Smart Key System ช่องเก็บของด้านหน้า และก็ Power Outlet เอาไว้เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี ที่ด้านหน้า ความจุถังน้ำมันเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตร ใต้เบาะขนาดใหญ่เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ ติดตั้งในเรื่องของระบบ Start and Stop System Traction Control มาให้ด้วยนี่ นี่คือ New Yamaha NMAX สองพันยี่สิบสาม ครับ Sport Automatic Premium ที่จัดเต็ม Max ทั้งในเรื่องของความแรงและเทคโนโลยีสุดล้ำสมัย โดดเด่นที่สุดในคลาสกับราคาค่าตัวแค่เพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ส่วนจะเฟี้ยวขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับ New Yamaha NMAX สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เพิ่งได้รับการเปิดตัวออกมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ โดยมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่อย่างคันนี้นะครับ นี่คือสีใหม่เลย สี Dew Blue นะครับ ก็เป็นสีน้ำเงินเข้มที่เข้ามายกระดับความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังจัดเต็ม Max ในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์นะครับ ตามสไตล์แบบ Max Styling นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้าและไฟท้ายที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี มีในเรื่องของไฟฉุกเฉินมาให้ด้วย นี่เป็นไงในเรื่องของความปลอดภัยทาง Yamaha เขาก็ใส่ใจไม่แพ้กัน เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังจัดเต็มในเรื่องของ Max Function กับหน้าจอ Full Digital นี่ดีไซน์สปอร์ตนะครับ แจ้งเตือนรายละเอียดที่ครบครันสุดๆไปเลย เท่านั้นยังไม่พอยังมีในเรื่องของกุญแจ Smart Key System อ่าเป็นกุญแจ Smart Key ลูกบิดเตาแก๊ส สามารถเปิดเบาะเปิดถังน้ำมันได้ที่ตัวลูกบิดอันเดียวเลย เออ นี่สะดวกสบายมากๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีในเรื่องของช่องเก็บของด้านหน้า และก็จุด power outlet เอาไว้เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี ที่ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ ขนาดความจุถังน้ำมันเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง ลิตร เอาไปเดินทางไกลหายห่วงแน่นอน เติมทีเดียววิ่งได้ไกลนะครับ แล้วก็พื้นที่ใต้เบาะ U-Box ขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ แล้วก็สามารถเก็บ gadget นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ กล้องถ่ายรูปอะไรต่างๆ สามารถใส่เพิ่มเติมได้ด้วย อันนี้ผมก็เก็บหมวกกันน็อก แอร์ไลน์เต็มใบไว้อยู่ที่ใต้เบาะแล้วนะครับ ปิดได้นะ ตรงนี้สบายใจหายห่วง แล้วก็เบาะนั่งตอนเดียวยกระดับผู้ซ้อนท้าย นั่งสบาย มีความสูงแค่เพียง เจ็ด ร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะ คนตัวเตี้ยขาสั้นแบบผมก็สามารถขี่ได้ ขาสามารถเหยียบได้เต็มพื้น อันนี้มั่นใจในจังหวะการจอดหรือการซอกแซกนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวถังนะครับ รวมของเหลวทั้งหมดแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัมเท่านั้น เป็นรถที่ขี่ง่าย มือใหม่ขี่ได้นะครับ ขี่ใช้งานในเมืองคล่องตัวเดินทางไกลออกต่างจังหวัดก็สบายใจหายห่วงครับ สำหรับระบบช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะให้โช้คอัพหน้ามาเป็นแบบ telescopic นะครับ แล้วก็ระบบเบรกเนี่ยเป็นแบบดิสเบรกพร้อมปั๊มเบรกหนึ่ง pot และตรงนี้มีในเรื่องของระบบเบรก ABS มาให้สอง Channel ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ระบบความปลอดภัยเขาจัดเต็มนะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับล้อขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ไซส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ตัวยางเนี่ยเป็นยางของ ไอ อาร์ ซี เป็นยางแบบ tubeless ไม่มียางใน ส่วนด้านท้ายนะครับจะเป็นโช้คอัพคู่ unit swing นะตรงนี้แล้วก็ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกมีระบบเบรก ABS มาให้นะครับ ยางหลังเนี่ยจะไซส์ยาง หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบขีดสิบสาม เป็นยาง ไอ อาร์ ซี tubeless แบบเดียวกัน นอกเหนือจากที่มีระบบเบรก ABS Dual Channel แล้วนะครับ ก็ยังมีในเรื่องของระบบ Traction Control มาให้ด้วยนี่นะครับ ก็จะเป็นการตรวจจับความเร็วในการหมุนของล้อหน้าและก็ล้อหลังให้มันสัมพันธ์กันนะ ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันอาการสไลด์นั่นเองนะ เวลาคุณไปขี่อ่ะสมมติขี่บนถนนที่เปียกลื่นนะอ่ะบนพื้นปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยที่ขัดเงาแบบลื่นๆ บิดออกตัวปุ๊บล้อหลังมันฟาดจะสไลด์ออก ระบบ traction control จะทำงานทันทีนะครับทำงานได้รวดเร็วมากๆ อันนี้ถือว่าช่วยได้ในเรื่องของความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ก็จัดเต็ม MAX ไม่แพ้กันนะในเรื่องของความแรงอย่างที่บอกไปนะครับ เครื่องยนต์ Blue Core อันนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ขุมกำลังเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ ลูกสูบเนี่ยเป็นลูกสูบ forged นะครับ กระบอกสูบ DiASil ขนาดลูกสูบเนี่ย ห้าสิบแปด มิลลิเมตร ระยะชักจะอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร กำลังอัดของเครื่องยนต์เนี่ย สิบเอ็ดจุดหก ต่อ หนึ่ง นะครับ และที่สำคัญครับ มีในเรื่องของวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ ใส่มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยน้ำ ขับขี่เดินทางไกลอันนี้ออกทริปสบายใจหายห่วงแน่นอนเครื่องไม่ฮีส เท่านั้นยังไม่พอครับในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ New Yamaha NMAX สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็มีการติดตั้งในเรื่องของระบบที่มีชื่อว่า Start and Stop System มาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อจอดรถติดไฟแดงนั่นเองนะ เมื่อจอดติดไฟแดงปุ๊บ ห้า วิเท่านั้นนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็จะดับอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็บิดกระแทกคันเร่งออกไปได้ทันทีนะครับ เครื่องยนต์มันก็จะพร้อมทำงานเลย เพราะว่ามันมีในเรื่องของตัว Smart Motor Generator นะครับ การติดเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่านุ่มนวลเงียบนะครับ ดับแบบรวดเร็วแล้วพอบิดออกไปปุ๊บนะครับ แทบไม่รู้สึกถึงการกระตุกการติดเครื่องยนต์ขึ้นมาอีกครั้งเลย อันนี้ถือว่าเป็นระบบที่ อัจฉริยะมากๆ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันด้วยบางทีจอดติดไฟแดงนานๆนะครับการสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้เนี่ยมันเปลืองพลังงานสำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ New Yamaha NMAX สองพันยี่สิบสาม นะครับต้องบอกว่าจุดเด่นอยู่ที่ความคล่องตัวนะครับไซส์รถมิติรถนะครับขี่ง่ายนะครับมีความกระชับความสูงของเบาะนั่งก็ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ความกว้างของแฮนด์บาร์ก็อยู่ในท่วงท่าการขับขี่ที่พอดีนะขี่ในเมืองรถติดๆโอ้โหซอกแซกมันมากๆนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกหนึ่งจุดก็คือในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับในเรื่องของขุมพลังอย่างที่บอกไปตอนต้นว่ามันแรงจริงๆนะครับได้มาลองตอนแรกก็ไม่คิดว่ารถ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยในกลุ่มที่เป็นสกูตเตอร์เนี่ยมันจะวิ่งแบบ top speed ทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะ เมื่อกี้ไปลองมาแล้วนะครับ New Yamaha NMAX สองพันยี่สิบสาม เนี่ยความเร็ว top speed ที่ผมทำได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าแรงนะ เคยไปลองกับค่ายคู่แข่งที่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีเนี่ย ไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะว่า New Yamaha NMAX สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขามีในเรื่องของระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะ วี วี เอ ที่ใส่มาให้นะครับ อย่างที่หลายคนรู้เครื่องยนต์สูบเดี่ยวเนี่ยในเรื่องของกำลังอัดนะครับ torque รอบต้นจนถึงกลางเนี่ยมันจี๊ดจ๊าดปรูดปาร์ตอยู่แล้วนะ แต่รอบปลายเนี่ยมันจะหมดเร็ว ทาง Yamaha เขาก็เลยแก้จุดด้อยตรงนี้ด้วยการใส่ระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ เพิ่มขึ้นมา เมื่อรอบเครื่องยนต์เนี่ยมันฟาดขึ้นไปสูงแล้ว ต้องการเค้นกำลังในช่วงความเร็วกลางจนถึงปลายเนี่ย วี วี เอ เข้ามาเสริมนะครับ เปิดระยะ ไอ ดี ให้มันสูงขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยทำให้ความเร็วกลางจนถึงปลายเนี่ยมันไหลขึ้นไวขึ้นถ้าเทียบกับรถที่ไม่มีระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ นะครับ ก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับ วาล์วเปิดโลกก็เปลี่ยนนะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างแล้วก็ระบบเบรก อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้กลมกล่อมนะครับ พอดีกับไซส์รถนะครับ โอเค ระบบช่วงล่างอาจจะไม่ได้นุ่มนวลนั่งสบายมากนัก แต่ทาง Yamaha เขาเซตเอาไว้ค่อนข้างที่จะ firm กระชับ แล้วก็มีความสปอร์ตนะครับ ถ้าขับคนเดียวนะครับ ตกหลุมถนนหรือว่าถนนพื้นต่างระดับที่ไม่ค่อยเรียบเนี่ยจะรู้สึกว่าแข็งกระด้างอยู่พอสมควร แต่ถ้าคุณขับขี่ด้วยความเร็วสูงๆนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วมีการพลิกรถซ้ายขวาปาดมุดต่างๆเนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันกระชับมากๆนะครับ ไม่ย้วยไม่ยานไม่เด้งไม่ดิ้นนะครับ อันเนี้ยผมชอบแล้วก็ระบบเบรกนะครับที่ให้มาเป็นแบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีในเรื่องของระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกมาให้ อันนี้ถือว่าดีมากๆ มันช่วยในเรื่องของความมั่นใจในการขับขี่ มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โอเคล่ะ ขี่บนถนนแห้งๆ อาจจะไม่เห็นผลมากนัก แต่ถ้าขี่บนถนนที่เปียกลื่น ฝนตกหน้าฝนนะครับ แล้วคุณขี่มาด้วยความเร็วระดับหนึ่งเจอ ตัดหน้ากระทันหันเจอรถหักเลี้ยวหรือกลับรถตัดหน้าเนี่ยการมีระบบเบรก ABS เนี่ยทั้งด้านหน้าและด้านหลังกดเบรกพร้อมกันเนี่ยมันเอาอยู่อ่าล้อมันไม่ล็อกเมื่อล้อไม่ล็อกหน้าก็ไม่พับไม่ล้มลงไปอ่าอันนี้ถือว่าเป็นจุดดีมากๆนะครับสำหรับราคาจำหน่ายของ New Yamaha NMAX สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะราคาถือว่าเข้าถึงง่ายนะครับถูกกว่าคู่แข่ง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี เยอะพอสมควรนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นรถที่ให้มาทั้งในเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็สมรรถนะการขับขี่ที่เต็ม max จริงๆนะครับระบบเบรก ABS หน้าหลัง Traction Control หน้าจอที่เป็น Full Digital มีให้เรียกได้ว่าเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมไซส์พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่น่าสนใจมากๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วจะถูกอกถูกใจก็อย่าลืมช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ